หน่วยงานนี้เรียกว่า Track Work ครับ เป็นซ่อมบำรุงเกี่ยวกับรางรถไฟครับ รถไฟวิ่งไปทุกวันเนี่ยมันก็จะมีความเสียหายนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยทีมซ่อมบำรุง Track Work เนี่ยก็มีหน้าที่ต้องมาเจียเพื่อปรับผิวรางให้มันเรียบเหมือนเดิมครับ
ซึ่งตอนนี้นะคะเวลาก็อยู่ประมาณตีหนึ่งกว่าๆค่ะ เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปชมในการทำหน้าที่ของทีมนี้นะคะว่าเขาจะทำหน้าที่กันยังไงในตอนกลางคืนค่ะ วันนี้คุณต้นจะพาเราไปพบกับการทำงานของแผนกไหนคะ
หน่วยงานนี้เรียกว่า Track Work ครับ
ค่ะ
เป็นซ่อมบำรุงเกี่ยวกับรางรถไฟครับผม เพราะว่ารถไฟวิ่งไปทุกวันเนี่ยมันก็จะมีความเสียหายนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีต้องมาดูแล โดยเฉพาะวันนี้จะเป็นงานเจียราง
ค่ะ
ก็คือรางเวลาเสียดสีกับล้อรถไฟนะฮะ มันก็จะสึกหรอไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยทีมซ่อมบำรุงก็มีหน้าที่ต้องมาเจียเพื่อปรับผิวรางให้มันเรียบเหมือนเดิมครับ
อันนี้คือเขาตัดกระแสไฟฟ้าแล้วใช่ไหม
ตัดแล้วครับ ถ้าเห็นเป็นผิวใสๆอย่างเงี้ยนะฮะ มันจะถูกล้อสัมผัสไป เพราะฉะนั้นเวลามันถูกันไปมาเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะสึกหรอ ส่วนที่สึกหรอมากๆแล้วต้องเจียบ่อยๆ ก็คือตามทางโค้งฮะ
อันนี้คือรถอะไรคะ
เราเรียกชื่อย่อว่า เอส เค แอลสำหรับใช้ขนพวกอุปกรณ์งานซ่อมบำรุงมาที่หน้างานครับ
ค่ะ หน้าที่ของทีมซ่อมบำรุงอะค่ะมันมีหน้าที่ไหนที่คุณต้นรู้สึกว่ามันยากมาก
คงเป็นเรื่องการทำงานแข่งกับเวลาครับ เพราะว่าเวลามันมีค่อนข้างน้อย เราต้องส่งมอบพื้นที่กลับคืนให้ operation เนี่ยให้ทันเวลา
เพราะรถเราก็เริ่มให้บริการตั้งแต่ตีห้ากว่าๆคือการวัดเนี่ยไม่ใช่ให้มองด้วยตาจะดูออกนะต้องใช้เครื่องมือนี่เป็นการทำงานที่แบบต้องแข่งกับเวลาไหนจะต้องเกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์ทางเทคนิคอีกรู้สึกต้องขอบคุณเขานะไม่งั้นเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าตอนเช้าเนี่ยรถไฟฟ้าจะให้บริการได้หรือเปล่าก็ต้องขึ้นอยู่กับทีมนี้นะคะวันนี้นะคะก็ได้พาเพื่อนๆมาดูการทำงานของทีมหลังบ้านที่คอยดูแลระบบรางรถไฟฟ้าต้องอาศัยการทำงานที่แข่งกับเวลาซึ่งเขามีเวลาเพียงแค่สี่ชั่วโมงในการที่จะซ่อมบำรุงระบบรางรถไฟฟ้าให้พวกเราได้ใช้บริการในเช้า
ตีห้าเสร็จ
จะคอยห่วงใยใส่ใจดูแลทุกวัน
วันรุ่งขึ้นค่ะ
เงามือ